มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นิด้าโพลเผย ประชาชนไม่เชื่อรัฐบาล เศรษฐาสลายความขัดแย้งทางการเมืองได้ 27 สิงหาคม 2566 ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพล สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้า เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนล่าสุดนะคะ เรื่องความขัดแย้งทางการเมือง สลายหรือยัง โดยทำการสำรวจประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไป กระจายทุกภูมิภาค ระดับการศึกษาอาชีพ และรายได้ทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้นจำนวน 1,310 ตัวอย่าง ระหว่างวันที่ 23-25 สิงหาคมที่ผ่านมา ความคิดเห็นของประชาชนต่อการจัดตั้งรัฐบาลพิเศษสลายขั้วของพรรคเพื่อไทย โดยมีนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี จะทำให้มีการสลายความขัดแย้งทางการเมืองของกลุ่มเสื้อเหลืองเสื้อแดงกปปส พบว่าร้อยละ 36.72 ระบุว่าไม่เห็นด้วยเลย ร้อยละ 20.61 ระบุว่าเห็นด้วยมาก ร้อยละ 20.53 ระบุว่าไม่ค่อยเห็นด้วย ร้อยละ 19.85 ระบุว่าค่อนข้างเห็นด้วย ร้อยละ 2.29 ระบุว่าไม่ทราบ ไม่ตอบ และไม่สนใจ ความคิดเห็นของประชาชนต่อการกลับประเทศไทยของนายทักษิณชินวัตรเพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั้น จะทำให้มีการสลายความขัดแย้งทางการเมืองของกลุ่มเสื้อเหลืองเสื้อแดงกปปส พบว่าร้อยละ 30.76 ระบุว่าไม่เห็นด้วยเลย ร้อยละ 27.02 ระบุว่าเห็นด้วยมาก ร้อยละ 22.29 ระบุว่าค่อนข้างเห็นด้วย ร้อยละ 18.25 ระบุว่าไม่ค่อยเห็นด้วย ร้อยละ 1.68 ระบุว่าไม่ทราบ ไม่ตอบ และไม่สนใจ ความคิดเห็นของประชาชนต่อความขัดแย้งระหว่างกลุ่มทางการเมืองในอนาคตพบว่าร้อยละ 39.39 ระบุว่ากลุ่มเสื้อส้มกับทุกกลุ่ม รวมทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงกปปส ร้อยละ 24.89 ระบุว่าไม่มีความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างกลุ่มอีกต่อไป ร้อยละ 16.56 ระบุว่ากลุ่มเสื้อแดงกับกลุ่มเสื้อส้ม ร้อยละ 6.72 ระบุว่ากลุ่มเสื้อเหลืองกับกลุ่มเสื้อแดง ร้อยละ 2.24 ระบุว่ากลุ่มเสื้อแดงกับกลุ่มกปปส ร้อยละ 2.29 ระบุว่ากลุ่มเสื้อเหลืองกับกลุ่มเสื้อส้ม ร้อยละ 1.45 ระบุว่ากลุ่มกปปส กับกลุ่มเสื้อส้ม ร้อยละ 0.53 ระบุว่ากลุ่มเสื้อเหลืองกับกลุ่มกปปส ร้อยละ 10.53 ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบและไม่สนใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ